โอเค ขอสวัสดีท่านหนึ่งครั้งย้อนรับสู่รายการสแคทอยู่ผมไมค์ปริ้นอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Stardew Valley วู้ โอเคทุกคน วันนี้เป็นวันเทศกาลเว้ย เทศกาลอะไร เทศกาล คริสต์มาสนะผมอ่ะฮะ Fate of the Winter Star แปลเป็นไทยกันสั้นง่ายๆว่าคริสต์มาสนะฮะ จริงๆคริสต์มาสภาษาอังกฤษปะวะ เอ้าอะไรวะเนี่ย <laughs> วันนี้ดวงชะตาเป็นยังไงดวงชะตาไม่ค่อยดีนะผม โอเค ขั้นแรกสุดๆเลยนั้น ในช่วงเทศกาลอย่างนี้เนี่ยเราควรจะต้องแต่งบ้านตามเทศกาลเว้ย นี่ไงเจอแล้ว สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าบ้านเราก็สู่เทศกาลแล้วนะผมโดยการเอาอันนี้ออกมา ปะดัง ก็เดินไม่ได้กันตรงทีนี้มึง <laughs> ขอโทษ ขอโทษก็บัด <laughs> หืม พวกเราจะต้องมั่นใจนะผม แล้วก็ทำให้จูดี้เนี่ย เกิดความสนใจมากๆ เรามีจูเนียร์ พวกเราไม่ต้องการความ หึงหวงระหว่างกัน พูดเกี่ยวอะไรวะ จูดี้เหรอ จูดี้นี่จะเป็นใครเนี่ย จูดี้ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นแฟนของ จูดี้เหรอ ฮะ จูดี้ จูดี้มันชื่อลูกเรานี่ จูดี้กับจูเนียร์ อ๋อ เข้าใจความหมายแล้ว คือก็แบบต้องให้ความรักเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เดี๋ยวก่อนโคบัสเขาพูดถึงลูกๆเราได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เป็นประโยคสนทนาที่ผมงงมากนะเนี่ย จูดี้กับจูเนียร์ ใช่ใช่ใช่ โอเคครับ วันนี้มีเทศกาล ฉะนั้นแล้วพวกเราจะต้องเตรียมของ เอ้า นี่ไงน้ำหมึกมาแล้วว้าว ขอบคุณครับ Squish Ink นะผม น้ำหมึกนั่นเองอ่าฮะ ฝากเก็บไว้หน่อยนะครับ เก็บดิ เรียบร้อย สำเร็จด้วยดี ของเราจะไปให้กับคุณ ชื่ออะไรนะ เราต้องให้ใครนะของขวัญ เช็คชื่ออีกรอบผมลืมชื่อแล้ว เป็นคนที่เราไม่ค่อยได้คุยอะครับ คุณเคน คุณเคนเขาจะชอบเป็น Roasted Hazelnut กับ Fiddlehead เกาลัดใช่ไหม ลองดู หาแป๊บ เจอแล้วครับทุกคน นี่เลย ไอเทมลับ บอกเลยว่าทุกคน เรารู้ของที่เขาชอบไง ทีนี้เขาก็จะได้รับของที่เขาชอบไปอย่างแน่นอน แล้วของหลายๆอย่างนี่มันเก็บที่ไหนแล้วเนี่ย เก็บครับ อะไรเก็บได้เก็บ อะไรเก็บไม่ได้ก็เก็บ โอเค รกมาก ไหนดูซิว่าเทศกาลนี้จะมีอะไรให้เราเล่นบ้าง แต่ตอนนี้เทศกาลยังไม่เริ่มต้นนะผมฉะนั้นแล้วพวกเราจะใช้เวลาเนี่ยในการเล่นกับเหล่าสัตว์พวกเราก่อนนะครับ ไป ดีของน้องน้องแกะทั้งหลายสวัสดีครับ น้องเริ่มโตแล้วตัวนี้ เจ้าตัวเล็ก ส่วนอันนี้ก็จะเป็น คอกเป็ดและคอกกอจิเทศกาลเริ่มต้นแล้วนะผมโอเคได้ เดี๋ยวจะไปเทศกาลเดี๋ยวนี้แหละ รอก่อนนะทุกคน เธอจะอยู่ที่ไหนเนี่ยฉันจะเปิดไซเรนไปหาเธอแน่ เอ้า ไก่เกิดใหม่ครับเขาชื่ออะไรอ่ะคุณโอ้โหเอาเลยแค่เรียกพอคุณเจ้าคุณเป็นไก่ฟ้าทุกคนพวกเราได้ไก่ฟ้าตัวที่3ว้าวครอบครัวไก่ฟ้าว่ะ ดีมากได้ไก่ฟ้าเพิ่มครับผมดีใจมาก ผมพูดจริงเลยแบบไม่กัดฟันผมดีใจมาก เราจะเอาไข่ เกรดดาวนี้ไปเพื่อจะออกเป็นเอ้ยไม่ได้กิน เอ้าฟักโอเค ได้ไก่ฟ้าเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับทุกคนสุดยอดไปเลย แล้วก็พวกเจ้าเป็นยังไงบ้างทุกตัว Evolution กันหรือยังทุกคน สวัสดีทุกตัวด้วยนะครับคุณแพ้คุณเกคุณแพ้คุณวัว ไปก่อนจะเริ่มเทศกาลใดๆนั้นพวกเราต้องเก็บนี่ก่อน น้ำมันโอ๊ก มันเป็นของที่โคตรมหาดี ถ้าเกิดสังเกตว่าเจ้าตัวเนี้ยออกมาข้างนอกแล้วเนี่ยแปลว่าสลามในฟาร์มเราเต็มนะผมถึงเวลาการุญยฆาตแล้ว ว้าว มีคนบอกว่าถ้าเกิดพี่ใช้ ของที่มันเป็นช่องเดียวเนี่ยมันจะอาจจะสวยกว่าใช่แต่ผมชอบแบบเนี้ย พูดเล่นก็คืออยากได้เตาผิงผมไปตอบคอมเมนต์เขาแล้วผมอยากได้เตาผิงเว้ยแล้วคือเตาผิงมันเป็น2ช่องแต่ว่าในตัวไอตัวของตัวเฉดเนี่ยมันเป็นเลขคี่ครับผมมันเลยทำให้ไม่สามารถที่จะ ปักมันได้อะพูดตรงๆเนาะ น่าเศร้าอ่ะแต่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ไป Secret Friend ของเราคือคุณเคนต์ โอเคถึงเทศกาลแล้ว สวัสดีลุงเลวิท สวัสดีครับขอบคุณที่มาร่วมงานเทศกาลนะขอบคุณมากเลยครับลุงแจ๊ดสวัสดีจ้า นี่ไงป้าแพมแล้วก็เพนนี่ ต้นไม้สวยมากเลยใช่ครับ อยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานของ Winter Star ไหมไม่ฟังครับฟังหลายรอบแล้วผมฟังมาตั้งนานลุง อย่างอื่นก็ไม่อะไรเป็นพิเศษนะผมเป็นเรื่องธรรมชาติแล้ว ที่เราต้องคุยหน่อยก็คือคุณอเล็กซ์นะผมง่าย hello สวัสดีครับอเล็กกับเชนนู่นเชนอยู่นี่ เพราะว่าก็ภาคความสัมพันธ์มันลดลงนะครับ สวัสดีเชน แล้วก็หา Secret Friend ให้เจอเคนอยู่ไหนเนี่ยเคนอยู่ไหนวะ เคน เอ้ย ปีแอร์บิเกล โจดี แต่เคนอยู่นี่เจอแล้ว แอบตรงนี้เอง ผมกลืนธรรมชาติแล้วด้วยเอ้าติด ต้องเข้าทางไหนวะ ทางนี้ป่ะเร็วขึ้นโอเคอ้อมครับ เคน ให้ของขวัญเคนใช่ไหมนี่ครับโอ้เป็นเธอเป็นนายเองเหรอเนี่ย โอ้นี่มัน roasted hazelnut เหรอของชอบเธอเลยขอบคุณมาก เยี่ยมครับ ต่อมาถึงว่าของเราแล้วผมเฮ้ย Secret Friend เราคือเพนนี่เหรอ โอ้โห Stagflation ฉันคือ Secret Friend ของนายประจำปีนี้แหละ เอาล่ะเปิดมันสิ อุ้ย tea set ด้วย ให้ของโคตรดีอ่ะ มันเป็นของที่หาไม่ได้ครับผมได้จากการเป็น Secret Friend เท่านั้น ท่านบอกมันอาจจะไม่มากอะไรนะแต่ฉันหวังว่านายจะชอบมัน โคตรปลื้มอ่ะโอ้ย โอ้ part นี้คือโอเคที่สุดแล้วอ่ะ โอ้ part นี้คือผมไม่ต้องการเลยแล้วอ่ะจริงๆ เป็นของที่หาไม่ได้จริงนะครับ tea set อันเนี้ย โอ้โห ฟิน ฟินมากอ่ะ <laughs> ไม่อยากออกจากเทศกาลเลยอะแต่ไม่ออกก็ไม่ได้คลิปมันดำเนินต่อไม่ได้ มันจะเป็นอะไรไหมถ้าเกิดคลิปนี้ผมขอเป็นคลิปสั้นๆน่ะได้ไหมผมขอเป็นวันเดียวได้ไหมผมอยากเก็บ moment นี้ไว้ในคลิปเดียวอ่ะ นะขอเถอะ โอ้ฟินมากๆอ่ะคือมันฟินจะไม่รู้จะฟินยังไงแล้วอ่ะตอนเนี้ย โอ้หัวใจยังไม่เต็มอ่ะอยากให้เต็มมากเลยทำไงดีวะ มีที่อื่นไหมเนี่ยที่ทำให้เต็มได้ไวกว่านี้โอ้ยตายแล้ว <sighs> โอ้โหแล้วมืดพอดีด้วย ไม่ได้จริงๆครับเสียดายอ่ะโอ้ยอะไรวะเนี่ย สลามแจ็คโอ้โหของโคตรดี หมักเพิ่ม เจ้า tea set เนี่ยเป็นของตกแต่งภายในบ้านนะผมซึ่งเอาไว้วางบนโต๊ะเอาไว้บนอะไรได้มันจะสวยงามมากๆเว้ย อย่างเช่นผมเอานี้ออก tea set วาง เนี่ยครับ มันเจ๋งมากๆครับ ผมดีใจมากๆอะที่มันเป็นอย่างเงี้ย มีความสุขโคตรๆอะแบบสุขโคตรๆอะตอนเนี้ยคือไม่อยากให้คลิปมันสั้นเลยแต่คือแบบ ผมชอบอะผมชอบโอเมนนี้มากๆผมขอเก็บไว้เป็นคลิปเดียวนะทุกคนฉะนั้นแล้วผมขอตัดคลิปเลยนะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามทางหน้าสผมนายเป็นเฟซเกมที่มีชื่อว่า Stardew Valley ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ชอบ moment นี้อย่าลืมฝากกดไลค์พวกเราด้วยนะผมแล้วก็ฝากคอมเมนต์ที่ชมงานเพื่อมาติดตามทางหน้าผมจากหน้าบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้นะผมแล้วเจอกันใหม่ข้างหน้านะผมขอบคุณมากครับเจอกัน